หนวนหน่วนขอร้องให้เฟยโม่จอดส่งเธอตรงที่ไม่มีคนเห็น ซึ่งครั้งนี้เฟยโม่ก็ยอมทำตาม เพราะไม่อยากให้เธอโดนนินทา พอหนวนหน่วนไปแล้ว เฟยโม่ก็ใส่รองเท้าผ้าใบ ที่เป็นรองเท้าคู่กับของหนวนหน่วน หนวนหน่วนถ่ายเทรลเลอร์หนัง ซึ่งผู้กำกับหลี่ต้องการให้ออกมาดีที่สุด เธอก็เลยต้องทำงานหนักมาก จนผู้ช่วยของเธอบ่นด้วยความเป็นห่วง แล้วคิดว่ามีแค่ประธานเยี่ยคนเดียวที่ไม่ต้องทำงานหนัก แต่หนวนหน่วนแย้งว่าประธานเยี่ยเหนื่อยที่สุดแล้ว เพราะต้องทำหน้าบึ้งทั้งวัน และต้องคิดแผนชั่วร้ายมาแกล้งคนอื่นตลอด พอผู้กำกับโอเคกับฉากแรกแล้ว หนวนหน่วนก็เพิ่งรู้ว่าฉากต่อไปเป็นฉากจูบ เธอถามผู้กำกับหลี่ว่าใครเป็นพระเอก ผู้กำกับหลี่ก็บอกว่าเบอร์หนึ่งของอันหนิง หนวนหน่วนตื่นเต้นที่จะได้แสดงคู่กับม่อเสี่ยวไป๋ พระเอกอันดับหนึ่งของอันหนิง